โตลองมาดูพี่ดึงว่ะ
พี่ต่อครับพี่
ตรงไหนกลับตรงไหน
อันนี้เป็น
ว่าไงน้อง
อันนี้
ผมมาบอกว่า
คนขายคอมหรืออะไรเนี่ยทำไมทำได้หลายอย่างจังเลย
บัตรอะไรของมึงวะ
CEO ที่ไหนเขามานั่งเล่นกงเล่นเกมกัน
ไม่ได้เก็บบัตรยังไงเก็บแค่ค่าเข้ากับบัตรแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ดีก็พอดีเราแบบ มีแววแล้วก็เล่นหาด้วยไง
โอ้ทำได้ทุกอย่างเนาะ
ก็บอกว่าโอเคครับเดี๋ยวเอาไปให้แค่นั้นแหละจบอะไรของมึงไม่รู้
รอบด้านจริง
หลังลี่หลังลี่
หลังลี่
กูขอไปดู position ก่อน
ตรงไหนตรงไหน
มึงตีเลยนะมึงไม่จำเป็นต้องมึงเล่นสไตล์มึงอะ
ไหนตรงไหน
แต่ว่า
เนี่ย
พยายามจะอยู่ไม้ไม่ต้องเป็นไม้เปิดนะมังซอ
ไม่เปิดไม่ work หรอกผมรอซ้อน
ลอยนะพี่ตรงที่
โอเครอช้อน
มาประมาณนี้เลย
จานมาแล้วเนาะข้าวมาแล้วรอช้อน
ซ่อมด้วยพอดีมันจิ้มไม่ขึ้น
โอเคน้องรู้เรื่องแต่ไฟกลางต้องแข็งนะถ้าเล่นเนี่ย
นั่งด้วยกันก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ต้องแข็ง
ไฟกลางต้องแข็ง
ถ้าไม่แข็งยากบอกให้
ไม่แข็งก็ใส่ไม่เข้า
ถูก
ต้องหัวยู่เลย
ผมว่ามันต้องตรงนี้ไม่งั้นตรง
เฮ้ยลานกิจ
ตรงไหนวะ
ตรงนี้
ได้งั้นก็เอาตรงนั้นโอเครู้เรื่องตรงกัน
ทุกคนรู้นะตรงไหนตรงที่ผมขับรถไป
นะพี่เพราะเดี๋ยวมันจะเล่นแยก
เราปะวะ
ตรงลานจอดรถอ่ะ
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ตรงนี้ดิเราเนี่ย
ไม่มึงไม่ต้องถามเลยไอ้มึงที่มึงถามว่ากลับตรงไหนอะข้างหลังอะมึงเห็นไหมไอ้ลานโล่งอะลานจอดรถอะข้างหลังเห็นปะ
พี่
ไอ้อยู่
ตรงนั้นเลย
โอเค
เนี่ยเราจอดรถข้างหลังวะออกนอกเลยเหรอ
โหถ้าสมมติโดนเอาไปกักนี่ถ้ามันวิ่งเอาขึ้นเขาขึ้นอะไรไปนี่ตามยากเลยเนี่ย
นั่นแหละธรรมดา
เราจะเล่นอ้อมสแตนเหรอพี่กิต
แล้วถ้าในกรณีมันออกไปชุบเพื่อนแล้วเราเอาศพออกมาเอามาไว้ตรงกลางไหมถ้าเราคืนตรงกลางได้อะถูกปะเนาะ
มันต้องนั่ง
โอเคป่ะคินโตสมมุติว่ามันไปอุ้มมันไปเอาเพื่อนหมดใช่ป่ะมันก็ดึงออกมาแล้วก็เอามาไว้ตรงกลางแล้วมาเหยียบศพเลยก็ได้นะ
ได้ครับได้
พี่ว่าโอเคนะถ้าดึงศพมันออกมากันนะแล้วก็มาไว้ตรงกลางอะตรงกลางก็คือตรงกลางนี้นะเนี่ยกลางที่จอดอยู่เนี่ยเยอะนะ
จอดให้กากินนะครับเข้ามาข้างในหน่อยไหมเดี๋ยวจอดผิดทางด้วย
เขาเข้ามาดิ
เรามาครบยังอ่ะจะได้ลงได้
เรามากันครบแล้วเนี่ย
มาไหมมีใครยังไม่มาไหมน่าจะหมดแล้วพี่
เอ้ยพี่โฮปแคสพี่โฮปแคสพี่โฮปแคส
โอเคโอเค
โหแปรงฟันวันละสุดวันไหนเว้ย
2 5 4 3
แหมตาจุกไม่รอเลยนะ
ยังไม่เกิดเลยนั่นอะ
เมื่อกี้ไปรับมาแล้ว
2543นี่ผมยังไม่เกิดเลยนะ
ใช่ไปถึงแลนด์มาร์คแลนด์เรา
พี่ซอนนี้รถประมูลเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นรถย่อ
เจ็ดแอคจัดแอคจัด
รถเขาเราเท่อะ
ครับ
นิดนึง
เขามาอย่างวะ
ยังมั้ง
ใช่ปะ
ถ้ามา
มาแล้วไหนเนี่ย GAGEENANG น่ะจะเล่นไหมเนี่ย
เที่ยงจะเที่ยงคืนจบเมื่อไหร่วะเนี่ย5ไฟ 50ไป50ไป
อะไรเนี่ยขนาดนี้มีไฟ
เมื่อวานตอนไอ้กูพี่ชนะไดมอนด์เฮด5-4นะ ตามจาก4-1
ของจริง ของจริงจัดเห็นละ
ใครหายคนนึงอ่ะใครหายคนนึง
มีขวามือ
รู้สึกไงตอนนั้น
เนี่ยซอยบ้านอะไรอ่ะมันจะมีตึกกัก
ตกใจเรื่องอะไรที่ชนะได้
ใช่
พยายามส่งหูตา
แต่โอ้โหแต่แบบพลิกกลับมาชนะได้โดยที่แบบ
ขึ้นข้างบนเขาแน่นอน
โดนนำไปแบบเขาอีกแต้มเดียวอ่ะเป็นผมแบบเจ็บใจนะ อีกแต้มเดียวแม่ง
เขาชอบมา
ชนะไม่ได้
อย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นบนเขาอ่ะ
โดนพลิก
เห็นปะ
เผ็ดเลยทีนี้
ชมพูใช่ไหม ยามเอ้ยไฟกลางตอนนั้นที่เราชนะไดมอนด์เฮดได้ไฟกลางเราแน่นนะเราเล่นแบบ ตรงกลางคือแบบดีอ่ะ เราไม่ปล่อยให้ตรงกลางมันโบอ่ะ
โอเค
เราเล่นตรงกลาง
ยังไงก็ได้ให้เราได้เปรียบอ่ะพี่
เอางี้
อย่าปล่อยให้คนตรงกลางอ่ะไปแค่พี่น้องเว้ย
ไอ้นี่อย่างนี้ก็ได้เอาศพมาทิ้งอ่ะ
ใช่ bro
ทิ้งไว้ติดกำแพงพอแต่หลังบ้าน
จะปล่อย bro
มันจะไม่ต้องปีน
อย่าปล่อยให้พี่น้องอ่ะ
มันได้
กดพูดในวอลดิ
อย่า
ยังไงนะ
เวลามาทิ้งศพเนี่ย ทิ้งลงตรงเนี้ยลูกพี่มันฝั่งตรงข้ามมันดึงได้เลยไง
อ๋อก็คือไม่ต้องปีนใช่ป่ะดึงเข้าดึงออกได้เลย
ไอ้กูแคส
คือไม่ขึ้นไม่ได้แล้วหรือเปล่า
C O I F คอมอย่างแรงแคสพี่เปาแคสนะพี่เปาแคสนะ
ลงแล้วขึ้นไม่ได้ลงแล้วขึ้นไม่ได้คิม ต้องนั่นเรากางเกงนางมาแล้วหลบให้กางเกงนาง
ชิบหายแล้วพี่กูแคส
รอก่อนก็ได้
แอบพี่แอบหลังอพาร์ตแอบหลังอพาร์ต
เหมือนเราหายสองนะครับ
มีคนแคสคนนึงแล้ว
ไม่ไอโฮปขึ้นรถได้เพราะไอโฮปมันแคสขึ้นได้ของโฮปขึ้นได้ในกรณีโฮปอ่ะบอกมันขึ้นรถดิ บอกโฮปขึ้นรถ
ความเครียดเป็นของคนอื่น <laughs> ถูกครับ
มันแคสบนรถ
เราจะมานั่งเครียดทำไมครับชีวิตอย่าไปคงอย่าไปเครียดดิเล่นเกมแล้วก็ต้อง relax
แต่ถ้ามันกดลงรถแล้วอ่ะขึ้นไม่ได้
เครียดเรื่องอื่นมันตั้งเยอะตั้งแยะแล้วมันไปเครียดเรื่องเกมอีกทำไม
ฮัลโหลพี่เมื่อกี้ผม cast พี่มาพี่
มันขึ้นรถได้ถ้า cast อะขึ้นรถได้เพราะว่ามึง cast ในรถไงมึงไม่ได้ cast แบบว่ามึงลงอ่ะ เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง เอางี้มึงฟังกูนะบนมึงทำได้เว้ยไอ้เหี้ยแก๊งมันเอาง่ายแก๊งมันยังสู้โกดไม่ได้เลยเอาตรง
เอาแล้ว
แก๊งมันก็เผลอๆมันเดมอนเฮดภาษีดีกว่าอีกถ้ามึงแพ้แก๊งนี้กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โอเคป่ะ
แสดงว่าแพ้ไม่ได้ เอาเว้ย
กลางใจพวกมึงมา
บุ้มหน่อยบุ้มหน่อย
มึงทำได้เอ็มดีสู้ไม่สู้
เฮ้ยเห็นนะใครอย่างไงอะเห็นนะ
ปุ่มไฮโน้ตด้วย
เอาเพื่อนเร็วๆมองหลังบ้านด้วยโอเคป่ะ
เฮ้ยผม
ตรงกลาง
ใส่โค้ดไปแล้ว
กลับมาเล่นหลังบ้านกับเพื่อน มาแพ้กับเพื่อนไม่ปล่อยให้ตัวเองดันขึ้นไปเอาเพื่อนนะโอเคป่ะกลับมารวมกับเพื่อน เข้าใจพอยนะ ถ้าตรงกลางรู้ว่าโดนกลืนแล้วกลับมาเล่นกับเพื่อนข้างหลังมารวมกลุ่มกับเพื่อน ไอ้แฟงพี่ฝากหน่อยนะเว้ยเหนื่อยหน่อยนะเว้ยน้อง โจกฝากด้วยนะครับ
ครับรู้เรื่องครับสักครู่นะครับปวดเยี่ยวนั่งงานเยี่ยวอยู่ ว่าไงขอว่าไง
พี่เปาป่ะครับคน
เหลือใครพี่เปาเหลือใครพี่เปา
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอโจ้ด้วย
หน่อยเอก็มีตอรี่เหรอ
เขามาดูเราเป็นพิเศษเขาไม่ไปดูน็อตเชงเบิ้งเหรอวะไอ้เหี้ย
มวยคู่เอกไงพี่บิ๊กแมช ขึ้นรถได้พี่ขึ้นรถได้ขึ้นรถได้
พี่เปามาอย่างมาลง
มาแล้วโอเคไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นพี่เปาเขาวอลไม่ต้องขึ้นละ
พี่เปาเขาวอล
ไม่ลองจะไหวไหม
หลังบ้านมานี่หน่อยหลังบ้านมานี่หน่อยมาหาหน่อย
มา
มึงลงมา
ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วย
ทำอะไรกันอยู่กัน
สายนะวิ่งสายนะอย่าลืมนะ
เรากากตรงลานจอดรถพี่เด็กตรงนู้นนะ
เซตนะอย่าลืมเซตอย่าลืม
ตรงเหรออันนี้ไม่มีตรง
ดึงศพเพื่อนนะพี่
อะไรนะแฟง
เราไม่เข้าไปเรา
สั่งเลยแฟงจะได้
ไปขอบเอากูด้วยนะถ้ากูตายอ่ะ
ได้พี่ผมเอาพี่อยู่
เลยชนตรงตรงเลยก็ได้
ไม่กล้า
โอเค
โอเคน้อง
ตรงเลย
รอหิ้วอย่างเดียว
จำแม่เราแพ้เองบ้านนี้
มาเขาลงแล้วนะมึงมาเพื่อน
พี่เปา
มา
เอาพี่
ตามผมนะ
มาโอ้ยพี80
ไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อยไปหน้า
วิ่งตรงวิ่งตรงเลย
โอเคโอเคโอเค
แต่พร้อม
ตัวเปิดเลยตัวจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วเพื่อน
จะประมาณนะ
สติสติสติ
มาเขาอ้อมขวา
ดันสูงหน่อยดันสูงหน่อย
ดันขึ้นไปหน่อย
ดึงขึ้นไปดึงไอ้เพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
ดันมาดันมาดันมาเพื่อนดันมาเพื่อนดันมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนหน่อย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 
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เพื่อนมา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 
ตัดฟรีเด็กเหี้ย
โอ้โหตายโอ้ยเต็มหัวไม่ตาย
คุยแล้วตายคุยแล้วตายคุยแล้ว
เรื่องโทรมาหน่อยดิเรื่องโทรมาหน่อยดิเพื่อนเรื่องโทรมาหน่อยดิ
เย้ยเต็มหัวไม่ตายเอาใหม่วะ
ตบตรงกลางล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะตรงกลางล้มเยอะ
สวยเปาต่อยพี่เปาต่อยโดนพี่อูต่อยดิเฮีย หลังบ้านเพื่อนโดนเรามาหลังบ้านมานะ
ตรงกลางตรงกลางมากลับมาเติมตรงกลางหน่อยกลับมาเติมตรงกลาง
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ขึ้นมาเล่นตรงกลางหน่อย
ตายดิเฮียไอ้ควาย
เอาศพมานี่เอาศพมานี่เอาศพมานี่ เดี๋ยวผมมาเอง
เฮ้ยมึง
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนตายเยอะนะคนมันเอาเพื่อนไปเยอะดึงเพื่อนหน่อยมันเอาเพื่อนไปเยอะ
ไอ้บอล12คนทำได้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 
กลับขึ้นตรงกลางนะมันกลับขึ้นตรงกลางนะ
กลางหน่อย
เฮ้ยมีมาปล่อยครับ
ไปเอาชามึงเอาศพมันออกด้วยดิโหลเพื่อนเอาศพมันออกด้วย
ไปเลยเพื่อน
กลางไฟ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 โดนนะ
เอาเพื่อนไปชุบสแตนหน่อยเอาเพื่อนไปชุบสแตนหน่อย
ทุบแล้ว
โดนน้องกูดิเด็กเขี้ยเด็กเปย์
เหี้ยอะไรมึงสวนได้ปะ
ยืมไม่เหี้ยแก๊ง
ไม่ออกไม่ออกไม่กูเล่นเพื่อนไม่ออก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 
เฮ้ยมึงเอาเหี้ยแก๊งตัวยืมหน่อยดิเอาเหี้ยแก๊งตัวยืมหน่อยดิเอาเหี้ยแก๊งตัวยืมหน่อยดิมึงเอาเหี้ยแก๊งตัวยืมหน่อยดิสัตว์เหี้ยแก๊งตัวยืม
มึงออกไปเหี้ยไอ้เหี้ยกวกมึงออกไปสัตว์
เป็นมีด
มั่นใจควายไอ้สัตว์มั่นใจมึงมาหรอใจมึงมาหรอ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ชนะดีเพชรใจมึงมาหรอไอ้สัตว์มึงชนะดีเพชรใจมึงมาหรอ
เปลี่ยนมีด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 
โคตรแรงเลยเหี้ยมีด
ควายอะไรโง่
เว้ยเหี้ยเมตัวความเลยดิเอ้ยตี
ขวความมั่นใจเยอะป้าไอสัตว์ชนะดีเมมาความมั่นใจเยอะป้าเด็กเป็ดไอสัตว์
ดึงศพมาหน่อยดิมึงปล่อยศพไปดึงศพมาสิ
ศพมาเล่นเหยียบศพหมดแล้วมาเล่นเหยียบศพมาเล่นเหยียบศพไม่ต้องออกไปตามไม่ต้องออกไปตามมาเล่นเหยียบศพมาเล่นเหยียบศพเพื่อนเหยียบศพเหยียบศพคือแล้วคือแล้ว
หมายไม่ออกโอ้ออกยาก ยัง
ชิวจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันได้กลับมาเล่นกลางไฟเลยกลางไฟโดนละ
จอไอ้เหี้ย
อะไรเว้ยเฮียประวัติ MD มีให้เห็น
แรงคนอื่นไอ้คุย
ประวัติ MD มีให้เห็น
ทำควยอะไรมึงวะ
ท้ายพายุ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไฟโคตรไวเลย
คุยมีแต่พวกชลาแล้ว
ดำมโนไอ้เหี้ยดำมโนไอ้ควย
ไอ้กากไอ้น้อง
ละรุ่นเลยไอ้เหี้ยกระจอก
รีเฟกเกมเพื่อนรีเฟกเกมเพื่อนรีเฟก
ละรุ่นเลยละรุ่นเลย
ไอ้เหี้ยเรามี23
ชิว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 23คนชิวชิวเว้ยน้อง
สัตว์
ใครมันฟอร์มแทงกูที่แลนไว้
เหี้ยแทงกูที่แลนเปิดกูที่แลนเหี้ยแทงกูกดไอ้ควายเหี้ย
โคตรโง่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ฟาร์มเฟี้ยวแต่ได้แค่
ชนะเขาได้เพราะ
เอาไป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 ไฟนี้เราโดนกันไวไปหน่อยไอ้ที่เปิดหมาแม่งไอ้ชิไอ้ตัวนั้นตัวแรกที่ผมตีแม่งเต็มหัวมันไม่ตายแต่ตีแตกยากไอ้เฟสวิ่งอยู่90 80เองผมปรับผมปิดเงาแล้วปิดเงาแล้วเงาปิดแล้วปิดเงาอะไรก็ไม่ช่วยคนมันเยอะตรงเนี้ยเอาใหม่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 มีแพ้ไม่ชนะมีแพ้ไม่ชนะ
ทำไมปิดวงเร็วจังอะตลอ
มีค่าทหารปะ
ได้นะได้เลยได้หมดเลยตอนเนี้ย
มันไม่มีที่ให้วิ่งอ่ะ
ปิดไปแล้วเงาอ่ะ
ไปที่กว้างๆไหม
ปิดนี้ไปด้วยเลยแล้วกันมา